จะทดสอบกับกาต้มน้ำนะครับ ใส่น้ำเกือบเต็มนะครับ แล้วก็ทำการเสียบปลั๊กไฟ ดี ซี นะครับ ไฟสถานะติด อ่า ตอนนี้ เก้าโมงห้าสิบ นะครับ จะมาดูกันว่ากี่นาที ผ่านไปแล้ว หนึ่งนาทีนะครับ ขดลวดแดงฉ่า ผ่านไปแล้ว สองนาทีนะครับ น้ำเริ่มมีเสียงแล้ว คอยยังแดงแจ๋อยู่นะครับ อันนี้เริ่มร้อนนะฮะ เขาจะมีเขียนสติ๊กติดสติ๊กเกอร์ไว้ว่าร้อนห้ามแตะ ตัวนี้นี่เป็นไปได้ก็คือ ถ้าเกิดใครอยากจะเล่นนะครับ แนะนำซื้อเฉพาะคอยล์ร้อนแล้วก็ใช้เตาอั้งโล่ กินกระแสไฟ สี่จุดเจ็ด แอมป์นะครับ หนึ่งพัน วัตต์ ตอนนี้แผงจ่ายลงมา สองร้อยยี่สิบหก โวลต์ ผ่านไปแล้ว สาม นาทีเศษๆนะครับ น้ำใกล้เดือดแล้ว คิดว่าน่าจะไม่เกิน ห้า นาที ห้า นาทีครึ่งนะครับ โดยประมาณ เริ่มนกหวีดทำงานนะครับ เพราะนั้นเตาประเภทนี้นะครับ ถ้าเราต่อตรงแล้วเนี่ยสำคัญมากที่สุดก็คือตัวเทอร์โมสวิตช์ตัวนี้มันไม่ทำงานนะฮะ เราต่อตรง เพราะฉะนั้นการที่จะใช้เตาประเภทนี้เนี่ยที่จะต่อตรงกับไฟ ดี ซี นะครับ ต้องระมัดระวังเรื่อง อ่า มันไม่ตัดและความร้อนนะครับ เหมือนเราเปิดแก๊สตลอดเวลาไหม้ก็คือไหม้นะครับ แล้วก็แรงเนี่ยตามแดด เพราะฉะนั้นเราก็ควรจะต้มน้ำเราก็ควรจะใช้การนกหวีด แต่ถ้าเกิดเป็นพวกผัดแกงทอดเราก็จะต้องทำอยู่ตรงนั้นมันก็ไม่ได้ยากอะไร เพราะว่าเราทำไปด้วยนะครับ ใช้ไปด้วยนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบ อย่างที่บอกนะครับ ถ้าให้ดีก็ซื้อแต่เตา เอ่อ ซื้อเฉพาะขดลวด แล้วก็ใช้เตาอั้งโล่มาดัดแปลง ย้อนไปดูคลิปได้ผมถ่ายไว้อยู่